ราคาทองคำหลังจากแตะระดับสูงสุด ดูเหมือนว่าการเคลื่อนไหวของตลาดจะเริ่มชะลอตัวลงแต่เป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ แรงส่งของราคาชะลอลงชั่วคราวตอนนี้ราคากำลังเคลื่อนไหวใกล้บริเวณ 4,000 ดอลลาร์เพื่อหาสมดุลของตลาด ในกราฟรายวันราคายังคงอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 20 วัน แนวโน้มเริ่มแสดงสัญญาณการเปลี่ยนทิศทางจากขาขึ้นเป็นขาลง ในทางกลับกันบริเวณ 3,900 ดอลลาร์ยังคงทำหน้าที่เป็นแนวรับที่แข็งแกร่ง และเริ่มเห็นแรงซื้อคอยประคองราคา ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของตลาดที่ยังมีอยู่ ในกราฟ 1 ชั่วโมงเห็นการดีดตัวขึ้นในระยะสั้นราคาปรับขึ้นมาบริเวณ 4,020 ดอลลาร์ อย่างไรก็ตาม ระดับนี้เป็นบริเวณที่เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 20 วันและ 5 วันมาซ้อนทับกัน ทำให้กลายเป็นแนวต้านสำคัญการเคลื่อนไหวของราคาดูระมัดระวังในการขึ้นต่อ ทิศทางต่อไปอยู่ที่การหลุดต่ำกว่า 4,000 ดอลลาร์อีกครั้ง หรือการทะลุ 4,080 ดอลลาร์ได้อย่างชัดเจนค่ะสำหรับเทรดเดอร์ระยะสั้น ช่วงนี้ควรรอดูทิศทางให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจไม่ควรรีบเปิดสถานะรอสัญญาณกลับตัวจากแนวต้านด้านบนหรือแรงซื้อพยุงจากแนวรับด้านล่างเพื่อประกอบการตัดสินใจอย่างรอบคอบ